You pick your shit up?
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนเพจของ ช่องเจ้าสัวหัวลากนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาโหลด ไปส่งนะทุกคนเป็นโหลดเก่าจากเมื่อวัน อาทิตย์ที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะพาภรรยาไปส่งด้วยห่างจากนี่ประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรนะครับไปอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะตีตู้เปล่ากลับบ้านนะครับ ก็คือกลับมาพักผ่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็พ่วงตู้ทุกคน เมาตู้ที่จอดไว้นะครับ มันห่างจากบ้านประมาณสิบหกกิโลนะครับ ก็จอดตู้ไว้นี่ครับผม โหลดนี่น้ำหนักเบามากทุกคนหนักแค่ตันครึ่งเองครับของในตู้อ่ะ ก็เนี่ยครับถอยเข้าอย่างแรกก็พ่วง สายลมครับ สายไฟ อย่างเมื่อกี้ตอนผมพ่วงทุกคนเห็นไหมว่า ผมก็จะเอ่อ กระชากรถก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาขาตั้งขึ้นนะครับเราก็กระชากรถดูเพื่อว่าดูว่าพ่วงมันล็อกแน่นะครับ เพราะบางทีถ้าเราไม่เช็คอย่างนั้นเราขับมาพ่วงอาจจะหลุดได้นะครับ แล้วเราก็จะเข้ามาเช็คตัวข้างในนะครับว่ามันล็อกล็อกไอ้ไอ้หมุดเขาเรียกว่าอะไรบ้านเราผมก็ไม่รู้นะ ล็อกคิงพินไว้หรือเปล่า
What's mommy doing? Honey, honey, you call yourself?
ก่อนออกเราก็จะเช็คตู้นะทุกคนเช็คตู้เช็คยางนะครับดูว่าไม่มีใครมายุ่งไม่มีอะไรใครมายุ่งอะไรกับของเรานะครับ แรกๆเนี่ยทุกคนหมุนไม่ระวังไอ้นี่ฟาดด้ามฟาดคางได้นะครับ บางทีไปรับตู้อื่นเงี้ยตู้ใหม่เงี้ยขาตั้งแม่งทรงไม่เหมือนกันยาวกว่าหมุนหมุนก็ตีคางแต่ผมยังไม่เคยนะแต่ว่าเคยเฉียดหลายรอบแล้วครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะตรวจสภาพรถแล้วก็ ถ้าพร้อมแล้วผมจะออกไปส่งนะครับเพราะว่าวันนี้มีนัดเปิดนะครับแปดโมงถึงบ่ายสาม ไม่รีบนะครับแต่ว่าก็จะรีบไปแหละรีบกลับ กลับบ้านมาทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย แค่ครับทุกคนเดี๋ยวพบกันที่ระหว่างทางแล้วก็พบกันที่ส่งของเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นไง พวกที่ขนขึ้นต่ำๆอย่างนี้นะครับเขาเอาไว้ลากพวกของชิ้นสูงๆนะครับหรือลากพวก เมื่อไม่ให้ความสูงมันเกินเกินไปนะครับเวลาที่แบบว่าเราขับบางทีสะพานส่วนมากมันก็จะกำหนดมาประมาณสี่เมตรสี่เมตรนิดๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยทุกคนอย่างบริษัทใหญ่ๆนะครับ บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีกฎและมาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับหลายๆบริษัทบางบริษัทเขาจะบอกเลยนะครับว่าห้ามยูเทิร์นรถนะครับที่นี่จะไม่ค่อยเห็นรถบรรทุกยูเทิร์นนะครับ บางบริษัทถ้าเรายูเทิร์นคือโดนไล่ออกเลยนะครับรถจะสามารถรู้หมดเลยนะครับอย่างบริษัทเก่าที่ผมเคยทำผมเลี้ยวโค้งแรงเบรกแรงหรืออะไรยังไงปุ๊บเขาจะโทรมาเลยนะครับ ถ้าเราทำบ่อยๆเข้าเขาจะเรียกเราเข้าบริษัทเพื่ออบรมเลยนะครับแล้วเขาจะให้เรานั่งดูหน้าคอมเลยนะว่าเราเหยียบเบรกแรงที่เมืองไหนตรงไหนเขารู้เลยนะครับ หรือเวลาถ้าเราเหยียบเส้นบ่อยๆไม่ใส่ใจถนนอย่างเงี้ยเล่นโทรศัพท์ เหยียบเส้นบ่อยๆมันจะเด้งเข้าบริษัทนะครับพวกบริษัทใหญ่ๆนะฮะ แต่อย่างบริษัทที่ผมทำมันเล็กๆครับมันก็จะง่ายๆไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ส่วนมากก็จะไม่เห็นรถบรรทุกกลับรถกลางถนนนะครับ ส่วนมากเราจะต้องออกทางเบี่ยงออกนะครับเพื่อที่จะข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกลับรถเอานะครับเราจะไม่ค่อยกลับรถกันกลางถนนนะครับมันมันเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะว่าเผื่อรถด้วยที่นี่รถมันยาวด้วยครับ บางทีเราเลี้ยวไปแล้วมันไม่พ้นนะครับ บางทีเราอาจจะขวางคนอื่นเขาได้นะฮะตำรวจเห็นโดนนะครับ อย่างที่นี่นะทุกคนบางทีตอนผมทำบริษัทเก่าอย่างเงี้ย เหยียบเส้นบ่อยๆเข้าสามทีติดภายในหนึ่งนาทีเนี่ยมันเด้งตึ้งเข้าคอมนี้ปุ๊บมันเด้งรายงานบริษัทเลยครับทุกๆสามเดือนเราต้องเข้าบริษัทนะครับเพื่อไปรีวิวกับแผนกแต่ละบริษัทก็จะมีแผนกความปลอดภัยนะครับเพื่อควบคุมเรื่องความปลอดภัยโดยเฉพาะนะครับก็จะแบ่งแยกเป็นแผนกแผนกเพื่อควบคุมนะ อย่างผมเคยเบรกแรงอย่างเงี้ยเพราะว่าจะเลยทางเลี้ยวเข้าแล้วล้อหลังมันล็อกนะครับ แป๊บเดียวโทรมาเลยครับ ว่าทำไมเราถึงเบรกเราต้องบอกเหตุผลนะครับ รถตัดหน้าหรืออะไรเงี้ยหรือไฟแดงกระทันหันอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีเหตุผลนะครับ แต่ถ้าบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเขาดูแล้ว เขาจะเรียกเข้าบริษัทเลยนะครับบางบริษัทจะมีกล้องอยู่หน้ารถนะครับ กล้องหน้ารถมันก็จะรู้หมดเลยอย่างเช่นเราหยุดป้ายป้ายหยุดอะ เวลาถึงทางแยกมีป้ายหยุดเราหยุดไม่สนิทนะครับ มันรู้เลยนะฮะกล้องมันจะรู้เลยว่าเราหยุดไม่สนิทมันจะแจ้งเตือนบริษัทเลยนะครับพวกบริษัทใหญ่ๆเขาจะมีมาตรฐานค่อนข้างสูงและกฎระเบียบค่อนข้างเยอะครับ ที่นี่ที่นี่ทุกคน การจะได้ใบขับขี่มันก็ว่ายากแล้วนะครับแต่การรักษาใบขับขี่ไม่ให้มีความผิด ไม่ให้เอ่อให้ขาวสะอาดนะครับไม่มีความผิดเพราะว่าเราใช้นะทุกคนเราต้องใช้ทำมาหากินอีกเยอะนะครับสมัครงงสมัครงานนะครับรักษาให้มันขาวสะอาดที่สุด อย่างเช่นถ้าบริษัทบังคับเรานะทุกคนให้เราวิ่งแบบมีความผิด ให้เราวิ่งแบบมีความผิดนะครับเราสามารถปฏิเสธได้นะครับแล้วเขาไม่มีสิทธิ์ไล่เราออกนะครับถ้าสมมติว่าให้วิ่งแบบว่า บังคับให้เราวิ่งเงี้ยชั่วโมงเราจะหมดเงี้ยเราปฏิเสธได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่จะถือเรื่องความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งนะครับเขาไม่มีสิทธิ์ไล่เราออกนะฮะ ถ้าเราทำตามกฎทุกอย่างนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธตัดสินใจได้ ที่นี่นะครับทุกคนเวลาทีเวลาเราขับรถนะครับเวลาเราขับรถใหญ่เนี่ย การสังเกตเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าเวลาเราสอบนะครับเราจะสอบบนถนนจริงนะฮะเขาจะถามเราเรื่องป้ายเรื่องความสูงเราจะต้องคอยสังเกตนะครับเวลาเขาสอบเขาจะให้สอบวิ่งในเมืองวิ่งถนนทางหลวง เขาจะดูการเบรกการเลี้ยวโค้งของเรานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐด้วยนะครับกฎการสอบไม่เหมือนกันแต่จะไม่ห่างกันมากครับจะใกล้เคียงกัน อย่างที่นี่บางทีเวลาเข้าด่านนะครับ ไม่ใช่ทุกด่านที่จะยิงสัญญาณเข้ามาในรถนะครับบางด่านจะไม่มีเสียงเลยนะครับเพราะฉะนั้นการสังเกตและมองป้ายอยู่ตลอดว่าด่านปิดหรือเปิดบางด่านเปิด แต่มีป้ายบอกว่าให้ไปได้เราก็ไปได้นะครับที่นี่จะไม่เรียกเข้าทุกทุกทุกคันนะครับเพราะว่าเข้าทุกคันอาจจะทำให้รถติดและล้นออกมาบนถนนนะครับ มันจะทำให้ไม่ปลอดภัยนะครับถ้ารถออกมากลางมาถึงถนนแล้วเขาจะสั่งปิดด่านนะครับ แล้วให้เราไปได้เพราะว่า เขาจะทำการสุ่มนะครับทั้งนี้นั้นก็จะสุ่มหลายๆหลายๆปัจจัยครับ นี่นะครับทุกคนเห็นไหมข้างหน้ามันจะบอกนะครับว่าอีก หนึ่งจุดสอง ไมล์จะมีด่านตาชั่งนะครับ อย่าง จี พี เอส รถบรรทุกนี่ก็จะบอกกับทุกอย่างครับเนี่ยบอกว่าอีกกี่นาทีเราจะถึงที่หมายปลายทางนะครับเพราะว่ามันจะคำนวณจากป้ายความเร็วถนนนะครับ มันจะรู้ป้ายความเร็วถนนมันทำให้มันคำนวณได้อย่างค่อนข้างใกล้เคียงเลยครับสำหรับรถบรรทุก ด้วยความเร็วรถบรรทุกนะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่าจะถึงเวลากี่โมงไว้ใจค่อนข้างได้ครับตัวนี้ ถ้ารถไม่ติดหรือไม่อะไรนะครับก็จะตามเวลาที่มันบอกเลยครับ ข้างหน้านี่จะเป็นด่านตาชั่งนะครับทุกคนส่วนมากด่านนี้จะปิดนะครับ จะเป็นด่านเล็กๆเราก็จะคอยสังเกตนะครับว่าป้ายเขียนว่าเปิดหรือปิดเพราะบางที่มันจะไม่มียิงสัญญาณเข้ามานะครับ เนี่ยอย่างเลนเนี่ยทุกคนเลนขวาสุดเนี่ยจะเป็นเลนของด่านตาชั่งครับเนี่ยผมเห็นไฟแดงๆแล้วปิดครับตอนนี้เราก็ออกได้เลยครับเห็นไหมป้ายมันจะเขียนว่าเลนขวาสุดนี่คือเข้าด่านตาชั่งนะครับ อย่างถนนเส้นนี้เขาจะให้ความเร็วได้ประมาณร้อยสิบ ร้อยสิบห้านะครับ เราก็จะวิ่งได้ตามป้ายความเร็วเลยนะครับ รถเล็กก็ต้องวิ่งตามป้ายเราก็วิ่งตามป้ายนะครับ ขึ้นอยู่กับป้ายความเร็วถนนนะครับว่าวิ่งช้าวิ่งเร็ว แล้วก็ขึ้นอยู่กับบริษัทด้วยครับว่าเขาล็อกความเร็วรถไว้ที่เท่าไหร่ นี่ก็เป็นด่านตาชั่งนะครับ เขาจะให้เราขึ้นเหยียบทีละเพลานะ เห็นไหมอย่างด่านตาชั่งนี้ครับเขาปิดแต่เขาไม่ได้ยิงสัญญาณเข้ามาที่รถนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคอยสังเกตเอาเองนะครับ แต่ถ้ามันเปิดแล้วเราเลยด่านบางทีมันมีตำรวจตามออกมาเลยนะครับ แล้วเขาเรียกกลับให้เข้าด่านนะครับพร้อมกับค่าปรับที่รุนแรงนะครับ ถนนตรงนี้แคบมากครับ ทำทางงงๆ แล้วก็วิ่งกลับไปฝั่งขวา รถที่นี่จะวิ่งเลนขวานะครับนะไม่ใช่เลนซ้ายพวงมาลัยซ้ายนะครับแต่วิ่งฝั่งขวานะครับบางคนถามว่า เฮ้ยแช่ขวาเลยจริงๆแล้วขวาคือเลนที่ช้านะครับซ้ายคือเลนแซงนะครับจะตรงข้ามกับบ้านเรานะครับ เห็นไหมครับทุกคนคันนี้เขามีมารยาทนะครับ เขารู้ว่ารถบรรทุกจะเลี้ยวนะครับเขาถอยถอยกลับให้เรานะครับ ที่นี่เขาจะเขาจะรู้อยู่ครับคนเขาจะมีค่อนข้างมีน้ำใจบางทีรถบรรทุกด้วยกันเองเห็นนะครับว่าเขาจะให้เลนหลักก่อนนะครับ ให้เลนหลักเลี้ยวเข้าก่อนตามมารยาทแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับไอตอนที่ผมไปสอบนะครับเขาจะให้ฝึกเลี้ยวอย่างนี้แหละครับถ้าหางเหยียบขอบปูนเมื่อไหร่คือตกเลยนะครับ แถวนี้มันจะเป็นโซนบ้านคนครับถนนมันจะเล็กกว่าแต่มันมี warehouse โกดังส่งของ
Turn left on North Scott Avenue.
เราเหลือแค่ สองสาม โลเราก็จะถึงที่ส่งของแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่นั่นครับ
A few moments later.
ที่เราก็ถึงที่ส่งของแล้วนะครับเป็นตึกนี้นะครับ เราจะหาเจอทุกคน ถนนเข้าก็แคบ
Turn left.
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่าเขาจะให้ถอยช่องไหน เพราะว่าดูอันนี้ทางเข้ามันมีทางเข้าเดียวครับบางทีเราต้องคอยเช็คนะครับเพราะว่า จี พี เอส ชอบพาไปทางเข้าพนักงานอ่ะ เดี๋ยวเราออกไม่ได้ อันนี้มีทาง เข้าเดียวน่าจะทางนี้
Arrive at eight oh one West Market Road.
แหละ อย่าบอกนะผมต้องถอยฝั่งบอร์ดอ่ะ แม่งแคบด้วยทุกคน
Is that fresh?
มาถึงก็ได้ด็อกเลยนะทุกคน เพราะว่าที่มันเล็กครับไม่ยุ่ง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไปเปิดประตู นี่คือของที่ผมขนมานะครับทุกคน มีแค่นี้นะครับ น้อยเดียว หนักหนักแค่ตันครึ่งนะครับ
Here we go.
โอเคทุกคนแค่นี้ เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวรอเขาของลงนะมีแค่สามแพลเลตเอง ลงเสร็จผมก็ จะไปหาอะไรกินนะครับแล้วก็กลับบ้านครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ